พอพี่สาวเรารู้อย่างนั้นก็เลยพากันย้ายเข้ามาอยู่แล้วช่วยกันทำความสะอาดจนบ้านหลังนั้นพอที่จะอยู่ได้แล้วก็ขอต่อไฟฟ้าจากบ้านคุณยายมาไว้ใช้แล้วช่วยแกจ่ายค่าไฟ ตอนสองสามวันแรกที่เรามาอยู่มันก็ไม่มีสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด เราก็ได้ออกไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วเลิกงานกลับมาบ้านตอนเย็น ส่วนพี่สาวทั้งสองคนนั้นพวกเขาจะทำงานกะดึกกว่าจะเลิกงานก็ตอนตีหนึ่งน่นแล้วล่ะ นั่นเลยทำให้เราต้องได้อยู่ที่บ้านหลังนั้นคนเดียวตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นจนถึงตีหนึ่งกว่าๆแล้วมันมีอยู่คืนหนึ่งคืนนั้นมันได้มีผู้ชายที่เขาสติสตังไม่ค่อยดีได้มาเดินป้วนเปี้ยนอยู่รอบๆบ้าน เราก็เลยล็อกประตูล็อกหน้าต่างไว้อย่างแน่นหนา แต่ถึงกระนั้นเราก็ยังรู้สึกหวาดกลัวอยู่ดีเพราะประตูหน้าต่างมันผุพังทรุดโทรมเอามากๆเลยล่ะ และบ้านหลังนั้นก็อยู่ใกล้ป่าเลยทำให้เราหวาดระแวงไปซะทุกอย่างในยามที่ต้องอยู่ลำพังคนเดียว พอปิดบ้านดีแล้วเราก็นั่งเงียบๆอยู่ในบ้านแล้วเงี่ยหูฟังเพื่อคอยระแวดระวังภัยที่มันอาจจะเกิดขึ้น